อย่าแกล้งพี่กันเนี่ยมาแล้วคุณเนตรมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า คุณเนตรมาแล้วจ้าเออ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
มาตากล้อง
อธิษฐานก่อน เย้
Happy birthday ครับ โอ้ยปวดขา เริ่มตึงแล้วกลับบ้านต้องกินยาแล้ว มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ เรียนพร้อม
นั่งจนแบบว่า มีอะไรจะให้ฟัง
นั่ง นั่งรอบกองไฟ
น้องนาจากบ้านน้องนาจากบ้านบารมี น้องอะไรนะ น้องนา น้องนาเป็นคนแต่งเพลงให้บารมี
เฮ้ย เอาไว้ให้ดี ค่ะ เออ เออ โอ้ โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณน้องนานะเจ้าของผลงานเพลง
จริงนี่เนื้อเนื้อเก่าเอาร้องเนื้อเก่าสิเนื้อร้องเนื้อเก่าให้น้องน้องฟังเนื้อเก่าร้องแบบนี้ ฟังดี
ไม่มีคุณค่า
มาแก้ให้ใหม่บ้านนุ่นเนตรถึงกับไม่ได้
ไม่ได้นอนเลยวันนั้นนะ เอ้ยนะ ใช่
บ้านนุ่นเนตรไม่ยอมนอนอ่ะถ้าไม่แก้ให้
คุณสลาร้องไห้แล้ว
คุณสลาร้องไห้แล้วนะเอ้ย
เขาได้เหมือนหนู
เขาเป็น
พระเอกลิเก
เขาเป็นลูกชายคนเล็ก
ใช่ อ๋อกินกาแฟเขาบอกว่าเนี่ย ผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
นั่งได้แม่นั่งเลย
นอนเวลาเดียวกับลิเกนอนเลยนะไม่ได้นอนเวลาเดียวกับเวทีเขานอน
บอกว่าเขาเหมือนพี่นุทุกอย่างต่างแค่สีผิว
อ่า
จะคล้ำๆหน่อยพี่นุจะขาวๆแค่นี้
นี่ไง
เว้ยหยอกหยอกหยอกนี่แฟนต้องนาสายป่าน ดูใจกันอยู่ นุ่นบอกเอาละ
อยากเป็นพระเอกลิเกด้วย ถ้าไม่ถ้าไม่แก้
หน้าตาสิ้น หน้าตาเจ้าบ้านดูสิ้นหวังมากทุกคนเลย
แล้ววันนั้นบ้านนุ่นเนตรไม่มีใครนอนถ้าไม่แก้เพลงให้ แล้วก็ไม่ให้ข้าวลูกสาวด้วย ถึงขั้นจะร้องเรียนพี่ตองเลย
นาเอ้ย
เปลี่ยนเนื้อเลยอ่ะ
นาเอ้ย
ว่าเขาเหมือนอะไรนะคนเพย์บอยเหมือนผู้ชายเพย์บอย
นี่ เอาเสน่ห์แรงนะ
เขาเหมือนผู้ชายเพย์บอยที่สับเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อย
อ่า
พี่เชื่อวันนั้นอะไรนะแต่งนั่นแหละวันนั้นเขาเขาลงไลฟ์เสร็จเขาไปไลฟ์กับกับสาวๆสาวแล้วเขาถามเขาแต่งบ้านนั้นเสร็จเขาไปเลยไปเลยเขาไม่ให้หนูแก้ข่าวเลยว่าขอเปลี่ยนเนื้อได้ไหมอะไรเงี้ยไปขึ้นไลฟ์เลย
เรียบร้อยเลย
แล้วต้องไปตามตัวกลับมา
ไปไลฟ์พี่หมวยก่อน
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป เขาถ่ายรูปให้อยู่ นี่
โอเค โอเค
โอเค
เอาแล้วเรานั่งเรานั่งถูกฝั่งแล้วเว้ย
เห็นหมดไหมต้องยืนเปล่าฝั่งนี้ต้องยืนเปล่า
เออเราต้องยืนไหมมาม่าเราต้องยืนไหมครับ
ๆใช่ไหม
เอ้าเราแล้วเราทำอะไรกันมาม่า
นี่นี่นี่ อันนี้นี่อ้าว
อ้าว ไม่ทันซะแล้ว รีบจังเลยละ
เล็กๆได้
น้องน้อง อันนู้นพี่พี่หน้าใหม่หน้าใหม่บ้านนุ่นเนตรเหมือนกัน พี่เขาพี่เขาไป แล้วพี่เขาจะไปเปิดโรงทานวันเกิดหนูด้วย
เขาอยากถ่ายรูปกับหนูอ่ะ รอถ่ายรูป
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ถ่ายให้ไหม ทำทำหน้าที่หน่อยถ่ายรูปให้น้องหน่อย ถ่ายรูปให้น้องหน่อย ถ่ายเอาเครื่องเอาเครื่องแม่แม่เขาก็ได้ เอาเครื่องแม่แม่ก็ได้ เอาเครื่องแม่แม่ถ่ายก็ได้ ถ่ายไหม
แค่นี้ถ่ายถ่ายถ่ายให้เขาหน่อย
ถ่ายหน่อยเออ ยืนก็ได้ครับยืนก็ได้เอา
หมูยกโคกหมูยกโคกวันเกิดหมู หมูยกโคกหมูยกโคก
ใจร้ายพี่แคนดี้สิ นี่เออมีผู้ชายไปติดใจด้วยอ่ะ หัวใจเราไปไหนวะ แม่แม่แม่อันนี้เนี่ยมีแต่ดวงเล็กๆแม่ดวงใหญ่หมดแล้ว
พี่เจ็บยอด
มีแต่ดวงเล็กๆ ไอ้ยกมือใครวิ่ง
พี่ พี่พี่วิ่ง มาหมดยัง
ไปดิแล้วไปดิ เอาเจ๊
แม่ขอมา
เอาใจพี่ไป หนูอย่าแกล้งแม่สิ นี่นี่มีแซวเราด้วยว่าเราวิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วดูกระเป๋าดิ หนูดูกระเป๋าดิ มาหมดเลย
หนูอย่าแซวแม่สิลูก คุณเนนขำคุณเนน คุณเนนเห็นเราวิ่ง เอ็นดู
ว่าแม่ที่คุ้มพวงดวงจันทร์นะ แม่แม่ถ่ายรูปกับน้องหน่อย แล้วเดินลงมาแล้วแดงพอไหม
เก่งมาก
โอ้ยสุดยอดมากเลย เยี่ยมมากเลย
สุดยอดมาก
ดาราท่านหนึ่ง นี่
นึกว่าไข่ว่าจะดี โอ้ยใครทำลูกแม่
ใครอ่ะ โอ้ยแม่ขอโทษครับขอโทษครับ ไปทางนู้นละ
มันไม่โดน โดนไม่โดน
ครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะทุกคน บ้านนุ่นเน่ยินดีต้อนรับครับ
เขากล่าวว่า
มาครับ เอามาติดอีกสิใจดวงใหญ่พี่ให้น้องไปแล้ว เหมือนกันใจดวงใหญ่ให้น้องไปแล้ว
เอาเธอจะกลับไป
พี่ไปไหนนะ
จ้า
ไปถ่ายรูปตรงนี้มา
จ้าจ้าได้ โอ้ยเต้นเลย โอ้ยพี่เจแปะปะพี่แปะแล้วพี่แปะหมดแล้ว
ยังมีที่เหลืออยู่เหรอ
ยังไม่มีอยู่
โอ้ฮอตมากพ่อเอ้ย โอ้โห
องครักษ์ของเจเจ
อาปิดทองปิดทอง
แต่เมื่อวานนี้จำเจเจไม่ได้นะ จำเจเจไม่ได้เมื่อวาน
มีเยอะมากมั้ง
แล้ววะ
มีเยอะมีเยอะมาก
วัดพระนอนจักรีไม่ใช่
โอ้ขออนุญาตคำนะ ปิดทองนะ
ให้เต็มที่เลย
อันนี้พัง
พอนั่งครับวัน
อุ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะ
จะเป็น
ตัวไหนคะ
โต
เอาหมดแล้ว
เอาแล้วคืนความสุขให้ทุกคน
ที่เหลือหมดเลยเหมือนกันไม่มีแล้ว
ก็แตกไปแล้ว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ โอ้ยพี่ขอบคุณมาก ผมจำพี่ได้
พี่อะไร
พี่สาว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ยังไม่หมดเลย
ทุกคนรักเติ้ล ทุกคนรักเติ้ล
แต่หนูนี่แหละ เพราะว่าหนูฮอตที่สุด
อ่ะพนมมือพร้อมบวชพนมมือ
รู้ไหมทำไมพี่เขาแต่งแบบนั้น โดนเอกวันเดียวได้สองหมื่นเขาก็เลยต้องแต่ง
โอ้ ถ้างั้นพี่พี่เตรียมตัวแต่งยาวๆเลย
ว้าว สุดยอดสุดยอด หน้าหน้าทอง หน้าแดงค่ะทุกคน
คนในด้อมได้เรียกเก่ง
เสียใจแล้ว
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับเก่งมากเก่งมากลูก
ขอบคุณมากนะครับ
เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะ
ได้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ไหว้เป็นสสเลยทีนี้ ไหว้เป็นสสเลย
พี่หมดยางมาหนูหมดแล้ว เดี๋ยวตัดที่
แฟนรัตนา แฟนรัตนา รูปนี้เหมือนจะตามผม
ดูเติ้ลไปก่อนนะทุกคนนุ่นยังไม่เดินกลับมาสอสอมาหาเสียง
เขาแต่งให้
เขาแต่งให้ไม่มีคุณค่าแล้วเติ้ล เสียใจมาก
ไหนแล้วร้านนี้เหรอ
ไลฟ์ที่ไลฟ์กันอยู่
น้องตกเวทีลงมาก็ไม่ทันตั้งตัวตรงนั้นอะ โน้ร่วงอะมันเป็นหลุมตรงนั้นอะ ไม่ตอนตอนตกเวทีไง มันมันไอ้นี่
birthday นะพี่ซื้อมาให้
เอา
ให้มีเงินมีทองกองเก็บ
เอากบเหรอะคะกบเนี่ย
น่ารักอะทุกคน
แต่ว่าจะแบบมันมันจะละลายเพราะว่ามันอาจจะเละนิดนึงเพราะว่ามันละลาย
อ๋อน่ารักจังเลยเอาเลยครับหนูพี่พี่ไม่ค่อยเอานี่ของหวานเอาเลยครับขอบคุณนะครับหยิบเลยจ้า หยิบเลยนะหยิบเลยนะ ครับ
จ้า พี่มาดูทุกคนขอบคุณ challenge เลยขอบคุณ นี่ไม่ยืน ขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณทับหน้าด้วยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณในบ้านนุ่นด้วยขอบคุณในด้อมคู่ด้วยขอบคุณพี่ๆที่ช่วยดันช่วยมี challenge อะไรสนุกสนุกกันแล้วก็
ยิ้มดิยิ้ม
ขอบคุณระบบตุ้มระบบมาจากทางบ้านนุ่นด้วยพี่ๆที่ร่วมทำ challenge พี่ป๊อตพี่ พี่โอปอ พี่ปุ๋ย
พี่ปุ๋ยอยู่นี่ พี่ปุ๋ยอยู่นี่
คนเยอะจัด
วิ่งหอบแดกเลย
ครับผมด้านอะไร
ทับน้อยแล้วครับ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ครับ ถูกมาก
แปะฟิลเตอร์ให้แก่ย่า
เพื่อนหนูพวกพี่พร้อมเสมอ
Happy Valentine's Day ขอบคุณครับ
โอเคครับ มีความสุขมากๆนะทุกคน
อุ่นใจแล้วอะเพราะว่า ขนาดวาเลนไทน์พี่พี่ไม่ปล่อยให้หนูเหงาเลย
เยี่ยม
วันเกิดก็
ปัง บอกว่าเลย
รักค่ะ
ขอบคุณนะ
ร้องเพลงปิดท้าย ร้องเพลงปิดท้าย
เพลงที่แต่งนะ ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน ขอบคุณนะพี่ เจอกันขอบคุณนะครับ เราจะ โอเค
เย้
บายบาย
ไม่ต้องกังวลเรื่องวันเกิดนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณทุกคนตรงนู้นด้วยขอบคุณด้วยนะจ๊ะขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะคะทุกคน
ครับ ขอโทษส้มตำนะ ขอโทษ
ทำไมอ่ะ
หนูปวดท้องเหรอ
เมื่อหนูกินไปแค่เส้นเดียวส้มตำแต่หนูว่าหนูปวดท้อง
เหรอ อ๋อ
พี่เจสรุปแล้วไม่ใช่ส้มตำเราสองคนใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
เวลาเลยนะ
ครับ
ไม่หมดเลยอยู่บ้าน
ตรงนี้แหละ
ใช่อยู่นี่แหละใช่
เออเป็นอะไรคอแดงๆอะไรกัดใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวแม่บอกอะไร
อะไรอ่ะ
เชือก
เหยียบด้วย
พรุ่งนี้เจอกัน
พี่หมวยกอดไหมมีคนฝากกอดปอยไม่ได้กอดเลยพี่หมวยกอดสิ
ใช่
พรุ่งนี้ใครไปก็เจอกันนะ
เจอกันเจอกัน
เจอกันจ้าพี่แคนดี้กอดแทนนะพี่แคนดี้กอดแทน
ไม่รู้ยังไม่รู้นะเรื่องอื่นแต่ว่า
ก็เหมือนพรุ่งนี้
อ่านี่โอปอไม่อยู่
เจอกัน
กอดเผื่อด้วยโอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่
พรุ่งนี้สวยทั้งคืน
บ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่
เอาที่สะดวกเอามาเป็นผลไม้
เด็กคนนี้มันให้แม่ทำ
ยังไม่หมดเลยอืมไม่ติดให้หมดบอกให้ ติดต้นเมื่อกี้ก็ไม่ติดให้หมด
โอ้โหติดไปตั้งเยอะ
พี่ก็เลือกกินอย่างเดียวไม่มี
อันนี้กอดให้แล้วเนี่ยกอดให้แล้วกอดให้แล้วนี่ไงโอเคนะทุกคนโอเคนะพี่หมวยกอดทหาร
จับพี่หมวย
กระทืบให้หนูหนูกระทืบเลยเออพี่กระทืบเลยเออเอาอีกสองวันอีกเจ็ดวันเราก็จะ
พี่หมวย
สุภาวดีเก่งมาก
สุภาพดีเก่งมากพี่หมวยพักเจ็ดวันนะทุกคนสิบเจ็ดถึงยี่สิบสามนะ พักนะจ๊ะพักนะจ๊ะพักรถนะจ๊ะเจ๊กอดเผื่อหน่อยอือให้พี่หมวยเออให้พี่หมวยกอดไปแล้วไม่เอาไม่เอาเราเขินกอดเผื่อ พอแล้วยาวไปแล้ว เอาคนอยากดูอ่ะ
ดูใครอ่ะ
นี่ไง
พระเอกอยู่เด็กดื้อเด็กดื้อไหนอ่ะ
เนี่ยอยากดูรุ่นนี้ ถึงเนี่ยจาก
พี่เจเข้าโทรศัพท์
เอ้าอะไรวะอะไรไว้ป่าน ทุกคน ให้เราลงยังอ่ะ
ยุ่งมันอีกแล้วคู่เนี้ย
อีกแล้ว
อะไรนะ
หนูอย่าลืมนะ
ได้แล้วอ่ะไม่เป็นไร
มีน้ำ
แล้วแล้วลืมของตัวเอง
มีน้ำที่พี่สองแพ็คนะ
แต่ละเนมันเฮ้ยหยุด นี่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 
อะไรอ่ะ
อ๋อมีคนฝาก
อ่ะเดี๋ยวดูนะอ่ะคนอื่นติดไม่เป็นไรอ่ะอ่ะไปติด
อะไรอ่ะ
อ่ะหนูติดเป็นอยู่คนเดียว
แล้วใครมาฝากเราเนี่ย
หนูหนู
เราติดเนี่ย
หนูหนูหนู
อ๋อ อะไรนะ ไม่เอาครีมมันนุ่มนะเนี่ย
อายุหนึ่งไหนภาษาภาษาเทพ
ไม่ใช่เขามาฝากไว้ แม่มึงแม่ไปไหมเนี่ย จะได้ไหม อ๋อไม่กลับ
อุ้ย
ตีแรงตีแรงจังตีท่าตัวเอง หมดแล้ว
พี่ดาวินเนอร์บอกติดด้วย
ติดไปแล้วครับหมดแล้วหมดแผงแล้วติดให้นุ่นหมดแล้วครับ อุ้ยอุ้ยแมวกระดาษออกหนู
อยู่นี่
เอาสีขาวเหรอ สีขาว พี่ก็ดูว่าสีดำล้วน
อะไรอ่ะ
รองเท้าพี่บอกน้องไม่เอากระดาษออกว่ามันเป็นสีขาว พี่เริ่มง่วงแล้วแหละ
พี่เจไม่ไหวแล้วมั้ง
พี่ว่าพี่ง่วงแล้วแหละพี่ไม่ไหวแล้ว
ดีนะวันนี้บ้านใกล้อะเนาะ
เออพี่พี่วิ่งจนหอบแล้วเนี่ยห้ารอบ
หมดวันแล้วนะ
เสือต้องเอาพี่หน่อยเสือพี่หน่อย
ติดกันหมดแผ่นเลยอะของพี่ฝ้ายอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่จะได้ไปไหมพี่รับปาก
บ๊ายบาย
บาย
พี่นุ่นบ๊ายบายหน่อยนะ
บ๊ายบายพี่จะลงแล้ว
ไปทำหน้าครับ
จ้ะแค่นั้นนะทุกคนบ๊ายบายเราลงไลน์แล้วครับบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกลับบ้านปลอดภัยนะครับสวัสดีนะทุกคนนะ ครับสวัสดีนะครับ ลงแล้วนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ออกมาเฉยๆ